แม่ว่าพ่อเราล่ะลูกมันแดงแล้วนั่นลิปสติกพี่ฟางเลยนั่น
หนูแต่งหน้า เขาแล้วทำไมหนูออกมาแล้วทำไมหนูอยากแต่งหน้าแล้วทำไม
แต่งให้ใครดู
แต่งให้ใครดูก็ได้ ทุกคนมีหมดแหละ
ของพี่ฟางของพี่ฟางไม่ใช่ของหนู
ของพี่ฟางแต่หนูขอแต่งพี่ฟาง
มีหวีด้วยเหรอ
ใช่มี
เอ้าทำไมแม่ไม่เห็นหวี เกินปุยมุย ใครตัดผมให้น่ะ
นะ
ใครตัดผมให้
แม่
พี่ฟางไม่ใช่เหรอ
แม่เออพี่ฟาง
นี่ทำว่าเขาเลย
งามแล้วมั้ง แม่ว่างามแล้ว ไหนหันมาจุ๊บดิ ยิ้มสวยๆ
นี่ก๋วยเตี๋ยวของเท